แม็กแม็กหันมาหาคุณแม่ก่อน แม็กหันมาหาคุณแม่ก่อน
กลับหลังหัน หันไปหาแม่
หันหาคุณแม่ก่อน
หนาวหันมาหาแม่ที่แม่กอด ลงน้ำไหมล่ะ
หันหาคุณแม่ก่อน ทำไมปากสั่นแบบนั้น
กลับยัง เดี๋ยวกลับยังปากสั่นแล้วอะ กลับ
ไม่ยอมกลับอ่ะ
กลับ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  ลงยัง ลงน้ำแล้ว
เอาเต้นแล้วแม็ก
แม่ครับ
เปข้างเปข้าง
อะไร
ถ่ายทางนี้หน่อยครับ
ง่วงนอนแล้วเนี่ยงอแงแล้วเนี่ย ง่วงนอนใช่ปะ ไปกลับไงนะ แล้วงอแงไหมอ่ะ ร้องไห้ไหมอ่ะ งอแงเปล่า งอแง งอแงเป่าเพี้ยงหาง เป่าเพี้ยงหางเป่าเพี้ยงหาง แล้วตอนโดดแต่พ่อบอกให้แม็กบีบจมูกไม่ใช่เหรอ เอามันทำไมเข้าอีกแล้ว แล้วพ่อต้องทำไงครับถึงจะหาย ให้พ่อทำไง ดูด
โอ้อุ่นเลยอะโอ้โหอุ่นเลยอะ
ดูดให้ปะดูดน้ำออกจากจมูก มาหันมา
ดูดน้ำออกจากจมูก <laughs> สว่าง
พ่อทำไง
มาดูดทางนี้นี่มาไม่ต้องทางนู้นหรอกวะ
เป่าหาง แม่ก็เล่นใหม่เล่น แล้วทำไง ฮะ ขึ้นเอาที่เอาเหยียบ เดี๋ยวพ่อดันตูดขึ้นเอาเหยียบ เหยียบข้างบนอ่ะขึ้น ไป ดันตูด เอายังไม่ได้ดันตูดเลย ขึ้นไปได้ไงนะมาก่อนมาดันตูดก่อน